ตอนชุดล้อมลวดวัวพลังงานแสงอาทิตย์ ปะเดี๋ยวเราพาไปดูชุดล้อมลวดวัวหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้า การใช้งานเราจะใช้งานโดยจะปล่อยกระแสไฟจากแบตเตอรี่ไปสู่ลวดเส้นนี้ เสาไม้ไผ่ที่เห็นอยู่นี้เราใช้งานมาแล้วประมาณหนึ่งปี เราต้นทุนค่อนข้างน้อยเราก็เลยใช้เป็นเสาไม้ไผ่แบบนี้ ส่วนใครที่มีต้นทุนค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ก็สามารถเลือกเสาตามแบบที่เราชอบหรือที่เราต้องการได้เลย
บริเวณ
พื้นที่รอบๆที่เราจะปล่อยวัวเลี้ยง เราจะล้อมลวดและใช้ลวดแบบนี้ทั้งหมด ชุดล้อมวัวที่เห็นอยู่นี่คือเราใช้งานอยู่ที่คอกจริงๆ ผ่านการใช้งานมาแล้วประมาณ สี่ เดือน ทั้งชุดพร้อมใช้งานนี้รวมแบตเตอรี่หนึ่งก้อนเราได้มาราคาไม่เกิน สามพัน บาทแบตเตอรี่จะใช้การชาร์จจากพลังงานแสงอาทิตย์
การชาร์จ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยผ่านแผงโซลาร์เซลล์เพื่อเข้ามาสู่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ที่ใช้จะเป็นแบตเตอรี่แห้งขนาด ห้า แอมป์ เราควรมีแบตเตอรี่เผื่อไว้สักสองก้อน เผื่อวันไหนที่ฝนตกหรือแดดไม่ค่อยแรง แบตเตอรี่อาจจะหมดไว วันแดดออกปกติเราใช้งานตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นได้เลย แล้วแบตเตอรี่ก็ยังเหลืออีกเพื่อใช้งานต่อไปได้ในวันถัดไปได้อีก เครื่องล้อมลวดเลี้ยงวัวนี้จะใช้ได้ทั้งไฟบ้านและไฟแบต แต่เราสะดวกในการที่จะใช้เป็นไฟแบตและชาร์จแบบพลังงานจากแสงอาทิตย์มากกว่า เพราะว่ามันสะดวกดี